ปี สองพันสิบหก แน่น ๆ เลยครับ
โอ้ยพี่ฉีคันนี้แม่งโคตรสวยเลยนะ
ใช่พี่
โอเค สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ที่นี่ ร้าน Kris Bigbike นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบนะครับ วันนี้เรามีนวัตกรรม พัน ซีซี ราคาไม่ถึง สอง แสน บาทมานำเสนอ ให้ไวครับมาดูใกล้ๆเลยพี่เฉ ตัวนี้เป็น Z พัน ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม สภาพโคตรสวย ใครได้ไปเป็นเจ้าของนี่สวย โชคดีไหมพี่เฉถือว่าโชคดีเลยนะ
สวยกิ๊บเลยพี่
สวยกิ๊บเลยไม่เจอ Z พันสวยๆอย่างนี้มานานมากแล้ว
ดิสเบรก
ดิสเบรกหนาๆ
ยาง
รถเจ้าของเก่าดูแลที่โคตรดี ยางก็เพิ่งเปลี่ยน stopper ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนี่พี่จีดูยาง
ดูนะพี่พี่ ท็อปเปอร์
เป็นไง เฟรมเฟรมสวย คอสวย รถไม่มีอุบัติเหตุล้านเปอร์เซ็นต์ ถังน้ำมันก็สีเดิมโรงงานเลยนะครับ รถคันนี้ไปอยู่ไหนมาเนี่ย โคตรสวย
เดิม
ไม่เคยเจอ Z พันปีสิบสี่สวยขนาดนี้มาก่อน นี่เครื่องนี้ก็ใสๆเลย นี่ กันลงกันล้มไม่มีรอย ด้านนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ รถสวยมากๆ เฟรมเฟรมสวย ฝาโครงฝาเครื่องไม่มีรอย เซ็นเซอร์พักเท้าไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียว ได้ท่อเดิมครับ ไม่กินวางไหมพี่เฉ
ใช่พี่
แต่มันไม่กินใจไงพี่เฉสี่สูบมันต้อง
<laughs> เสียง เสียงมันไม่เล้าใช่ไหม
ล้านๆหน่อยป่ะ ไว้มาเราขายให้ถูกไปใส่กันเองท่อดิสเบรกหลังเต็มๆนะครับ ยางดูดิ Rosso ทูดอกเต็มๆ ถ้า Rosso ทูเนี่ย ถ้าปีเก่าพี่เฉ
แตก
มันแตกอะไรไง
แตกอะไรเงี้ย
แต่นี่ยังใสๆนิ่มๆเลย นี่ท้ายสั้น นี่โซ่สเตอร์พี่เฉสเตอร์ฟันเต็มๆ โซ่ไม่มีข้อตาย เจ็บใจร้านบุรีรัมย์มากเลย มาบอกว่าสเตอร์เราฟันหมด เดี๋ยวค่อยเหลาเดี๋ยวค่อยเหลา นี่ไม่มีรอยล้มสไลด์ไม่มีเลยนะครับผม รถโคตรสวย ท้ายเทยก็ไม่มีรอยเลยนะครับ เบาะเบอะไม่มีขาด เฟรมด้านนี้ก็ใสๆ เครื่องด้านนี้ก็ใสๆเลย รถโคตรสวย stopper ฝั่งนี้ อืมสติ๊กเกอร์มอกอยู่ อ่าแผงคอบนแผงคอบนแผงคอล่าง เนียนๆเลย รถไร้อุบัติเหตุร้อยเปอร์เซ็นต์
หมื่นเจ็ด
เลขไมล์แค่หมื่นเจ็ดพันกว่าโล ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆไม่เคยกอไมล์รถคันนั้นสี่หมื่นกว่าโล เราขายสี่หมื่นกว่าโล
ใช่พี่
เออ เราขายแต่ไมล์แท้ๆแต่เราเน้นสภาพ รถมือสองขึ้นอยู่กับสภาพ บางคันบอกว่าพันพันสองร้อยโลแม่งเหมือนวิ่งมา
<laughs> เน่าเลย
เป็นแสนนะพี่ <laughs> ชึ่งเดียวติดนะครับผม
<laughs>
เครื่องยนต์เดินเบาเป็นไงพี่เฉ
เนียนพี่
รถคันนี้เพิ่งเจ้าของเก่าเพิ่ง
เสียงนิ่ม
service ใหญ่ไปตอนหมื่นเจ็ดพันกว่าโล อยากให้เห็นน้ำมันเครื่องเมื่อกี้เราเห็นน้ำมันเครื่องคือใสแจ๋วเลย
ๆอืม
รถปีสิบสี่น้ำมันเครื่องยนต์ ปกติน้ำมันเครื่องถ้าใส่ไปใช่ไหมพี่เฉสตาร์ทที่ดำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
แต่นี่คือเขา service มาดีอ่ะ ก็คือข้างในเครื่องยนต์เขาไม่มีเขม่าเลยอ่ะ
ใช่ เบิ้ลนะพี่
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย บิดแรงในมือ ก็อย่างที่บอกนะท่อเดิม ไม่กินวาล์วใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่พี่
แต่มันไม่กินใจไงมันไม่ม้วนม้วนม้วนนะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ในราคาเล้าใจเลยไม่ถึงสองแสนบาทตามเลยครับ ช่วงนี้เราได้ ตระกูล Z มามาเยอะเหมือนกันนะพี่จีนะ
Z แปด Z เก้า
Z สามร้อยไปเลยเกือบเกือบครบทุก
Z สาม
Z ละ
ใช่
แต่คันนี้ ผมบอกเลยว่าคันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ในราคาเล้าใจ ราคาเงินสดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าจัดไฟแนนซ์ โอ้ไม่ถึง สองแสนพี่ฉี ตัวพันซีซีนวัตกรรมพันซีซีพี่ฉีมันคือที่สุดของ
ตัวพันนะพี่
Z แล้วนะ
ตัวพันนะ
ตัวพันไม่ถึง สองแสน เราจัดให้อีกแล้ว แล้วถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับผม เครดิตดีออกรถจบแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่ซื้อได้ยังไงนวัตกรรมพันซีซีพี่ฉี มันก็คือเทคโนโลยีดีที่ดีสุดตอนนั้นเขาใส่มาให้หมดแล้วในรถคันนี้ โอเคผมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับเรามีรถราคาเร้าใจอย่างนี้มานำเสนอเรื่อยๆกดติดตามเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โคตรสวย